แป๊บนึงแป๊บนึงรอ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 
มั่งมีสีศพใช่ไหม
ใช่ครับมั่งมีศรีศพครับ
พร้อมค่ะ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้เรื่องงามยามดีค่ะบวงสรวงละครเป็นไงบ้างเอ่ยคะ
พร้อมนะ
ก็เป็นเอ่อดูดิเทพเทวาเป็นใจใช่ไหม
ค่ะ
ก็เรื่องนี้จริงๆเนี่ยที่ที่อยากมาสนับสนุนเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุญกรรม
ค่ะ
นะครับเป็นทำให้ เอ่อเด็กหรือผู้ชมโดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่ได้ตระหนักถึงความเชื่อในเรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องบาปกรรมคุณโทษเป็นเรื่องเรื่องจริงที่มีนะครับก็
แล้วอย่างผู้การก็เป็นผู้จัดเองด้วย
เอ่อมายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า <laughs> บังเอิญเพราะพวกเราเองก็มีน้องๆหลานๆหลายคนที่อยู่ในวงการซึ่งมาทำงานอยู่กับเราด้วยนะครับแล้วก็ได้รับความจริงๆเรื่องของเอ่อวงการบันเทิงเรื่องสื่อนี่มีความสำคัญต่อการเผยแพร่ในเรื่องของวัฒนธรรมเพราะเรื่องพวกนี้จริงๆเป็นเรื่องสำคัญที่เราควรให้ความสำคัญนะ
ได้อ่านรายละเอียดตัวบทแล้วใช่ไหมคะ
ได้ทราบบ้างได้ทราบแล้วครับก็เป็น
ส่วนตัวชอบไหมคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ชอบนะคืออะไรก็ตามถ้าสอนให้เกี่ยวเรื่องของความเชื่อในเรื่องของวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่เรารับรู้กันมานานตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยเนี่ยอยากมากๆเพราะเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ค่อนข้างจะขาดหายเรื่องนี้บางคนก็ขาดการนับถือในเรื่องของการการทำเอ่ออะไรบาปเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะครับครับ
ค่ะ อย่างอย่างพอได้ได้เห็นตัว เรื่องย่อแล้วอย่างนักแสดงในเรื่องที่จะมาพูดการเป็นผู้จัดอย่างเงี้ยเลือกเองเลยไหมคะ
เอ่อมีทีมงานนะครับน้องๆเลือกรู้สึกคุณแอนนะครับเป็นคนเลือกมั้งแล้วก็เอ่อหลายๆคนนะครับก็จริงๆเนี่ยเราอยากสนับสนุนอยู่แล้ว โดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่หรือบางคนที่อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะจริงๆเราเราอยากให้โดยเฉพาะเด็กๆพวกนี้จะเป็นตัวอย่างหรือแบบอย่างต่อไปนะครับอันนี้ต้องภูมิใจนะถ้าถ้าขอให้เรื่องนี้มันสามารถกระจายในเรื่องของสิ่งที่เราอยากพยายามจะสื่อออกไปให้ให้ให้เอ่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับก็ก็ภูมิใจมากที่เด็กๆหลายคนได้เข้ามาร่วมกันและช่วยในเรื่องนี้นะครับ
มีความคาดหวังยังไงบ้างคะกับภาพยนตร์ที่แบบว่าจะ on air ออกไปให้กับ พี่น้องๆได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเป็นคนชอบดูเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเรื่องหนังผีหรือเรื่องอะไรพวกนี้แล้วก็เรื่องของแอคชั่นแอคชั่นแต่เรื่องนี้ที่ชอบมากๆมันข้อที่หนึ่งอาจจะเกี่ยวกับ product ของเราด้วยข้อที่หนึ่งนะครับบ้างข้อที่สองก็คือเป็นเรื่องที่พูดถึงเรื่องของความเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในขณะนี้นะครับ
ผู้การมีโอกาสผ่านมาเป็นนักแสดงเองด้วยไหมคะ
โอ้คงมีบางอาจคงไม่ไหวแล้วมั้ง <laughs> เนี่ยต้องให้พวกนี้เนี่ยแหละนะเป็นพระเอกต่อไปก็ขอให้ดังๆ ไปอยู่นู่นเลยเป็นอะไรนะ ไม่จำเป็นต้องไปฮอลลีวูดเขาเรียกว่าอะไรไทยลีวูดก็ได้นะ
ไทลีวูด
ครับ
สุดท้ายอยากให้ผู้การฝากซีรีส์ของตัวเองหน่อยนะคะ
ฝากนิดนึงค่ะ
ครับก็ ขอบคุณนะครับแล้วก็สื่อมวลชนน้องๆลูกหลานๆนะครับก็อยากให้ อยากให้ทุกคนได้มาดูเรื่องนี้นะครับก็คิดว่าจะได้ข้อคิดอะไรดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเลยนะนะครับก็แล้วก็ขอให้ สิ่งที่เราคาดหวังสำเร็จสำเร็จผลทุกอย่างนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ให้มาถ่ายภาพไปไม่ใช่ เอาพูดถึงงานบวงสรวงวันนี้หน่อยแล้วกันค่ะ
ครับ พูดถึงงานบวงสรวงอันนี้ไงครับ
อ่า
ได้เลย
ค่ะก็วันนี้ก็จะเป็นงานบวงสรวงซีรีส์นะครับทั้ง หก เรื่อง
ครับ
มั่งมีสีศพครับผม
ครับ ของผมเป็นเรื่องอะไรเราเรื่องอะไรมะลิ
เรื่องมะลิค่ะ
ครับ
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 พี่โตครับ
ของผมจะเป็นเรื่องข้ามปีผีหลอกครับ
เป็น Holiday เล่นด้วยกัน
ใช่ครับผม
ครับ
ของพี่ตอนหกค่ะข้างหลัง
เล่นเล่นเป็นอะไรครับ
ซ้ายมือเล่นเป็นผีมั้ง
ของเขาตอนสองครับผมสติลซอยสามแยกสองฮะ
ครับ
เนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะได้มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้นักแสดงเยอะมาก
ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับ เพราะว่าแต่ละคนผมยังไม่เคยร่วมงานด้วยเลย ก็เป็นครั้งแรกครับ
ค่ะ
นะครับผมตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นไหมครับพี่ติ๊ก
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นยิ่งกว่าเรื่องของตัวเองอีก
ครับ
อ่ะพี่เติ้ลล่ะคะวันนี้มาร่วมบวงสรวงยังไงบ้างคะ
ก็อบอุ่นนะฮะรู้สึกอบอุ่นนะมากันเยอะดีฮะ
อ่ะแจ็คล่ะคะ
ครับก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่น่าน่าติดตามน่าตื่นเต้นเพราะว่ามี หก เรื่อง หก บ้าน แล้วก็มีความแตกต่างกันมีการหักมุมด้วยในแต่ละเรื่องนะครับ
อย่างของแจ็คจะเกี่ยวกับอะไรฮะ
ผมจะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการฉลอง New Year Holiday ใช่
อืม
แล้วก็แต่ละเรื่องอย่างที่บอกมันจะมีการหักมุมตอนท้ายว่ามีความเซอร์ไพรส์หลายๆอย่าง
ค่ะเอาฝากก่อนนะคะมาของก็เป็นแนวอะไรยังไงคะ
ของก็มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของมันมันจะผสมผสานความตลกเข้าไปด้วย เพราะว่าก็จะมีแก๊งอ่าแก๊งแก๊งเพื่อนก็มาเล่นด้วยครับผม คือก็มองว่าทุกเรื่องเนี่ยมันจะมีอ่ารสชาติของมันอยู่แล้วในแต่ละเรื่อง ต้องไปดูในอ่า
ซีรีส์ครับ
ซีรีส์ครับผม
อ่ะใครสักคนฝากซีรีส์หน่อยได้ไหมคะ
พี่ติ๊กฝาก
พี่ติ๊กฝาก
ให้พี่เหรอคะ
ครับ
ก็ขอฝากซีรีส์นะคะ หก ตอน หก เรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเอ่อเป็นกำลังใจให้เรา เพราะว่า หก ตอน หก เรื่องนี้มีหักมุมทุกๆเรื่อง รับรองค่ะว่าทุกคนดูแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคไหม
แม่อุ๊บฝากอะไรไหมครับ
มา
ฝากไหมคะพี่อุ๊บฝาก
ฝาก
พี่อุ๊บฝากครับฝากอะไรฮะ
ฝากฝากสร้อย ฝากอ่าซีรีส์นะฮะ รับเชิญอ่าตอน หก ซ้ายมือซอย สาม แยก สอง เล่นเป็นเจ๊สามปากจัดด่าเก่งบ้าผู้ชายบ้าทองบ้าแฟชั่นแต่เบื้องหลังเป็นเจ้ามือหวยเจ้ามือไฮโลค่ะ เหมือนชีวิตจริงเลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยะตถาคโต แห่งบรมครูทั้งหลาย อธิเจ ระปทา อิมัสมิง ภวันตุเม จุดจุดเทียนครับจุดเทียนครับจุดเทียน จุดเทียนครับ ลั่นของชัย อันตรายะจะนันสันตุสัพพโสถีภวันตุเตชัยยะโห หะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะกร อมรภูมินทร์อมรินทร์อินทาธิราชมา เน หิเปลัตเทจักธรรมัสสวนกาโล อะยัมพระทันนา ตา ลั่นของชัย น้อมอัญเชิญทวยเทพเทวดา ผู้จัดผู้บริหาร ดารานักแสดง ท่านทั้งหลาย
ล่วงเลย เออดีใต้กองฟาง
คณะท่านทั้งหลาย เชิญทุกท่านที่มีพวงมาลัย อาจารย์ยักษ์เทวะธรณีคงคานังสัพพะเทวะ พระวันทาพระพรหมพระอินทร์
สามดอกเลยพร้อมกันเลย
พระศิวะ มหาเทพเทวดาพระพิฆเนศครูบาอาจารย์ตัวตลอดกาลและนานเทอญ
ปักสามเลย
ตั้งจิตขอพรนะครับพนมมือ สิทธิกิจจังสิทธิครูบาอาจารย์สิทธิอิศวรสิทธิอินทราสิทธิพรหมาสิทธินารายณ์สิทธิเทว เมื่อโปรยดอกไม้แล้วนะครับพนมมือนะครับพนมมือเราถวายอาหารให้กับเทวเทพเทวดาแล้วเราก็ต้องขอตรงนี้กลับมาเป็นยานะครับเป็นมงคล ทุกท่านพนมมือนะครับ